สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ Manymaket.com โดยผ่านทางระบบมือถือกันนะคะ อันดับแรกให้เราทำการค้นหาเว็บไซต์ผ่านทาง Google โดยพิมพ์คำว่า www.manymaket.com ลงไปค่ะ เจอแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการคลิกเข้าไปค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว เราจะเจอหน้าต่างของเว็บไซต์ ให้เรามองไปที่มุมบนขวามือ เราจะเห็นขีด3ขีดแนวนอน ให้เราทำการกดเข้าไป เราจะเจอคำว่าสมัครสมาชิก หลังจากนั้นให้เรากดเข้าไปอีกครั้งค่ะ ระบบจะแสดงหน้าต่างให้เราสมัครสมาชิกใหม่ โดยช่องทางการสมัครจะมีให้เราเลือกด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องทาง ได้แก่ การสมัครผ่าน Google Plus Facebook และ Email Address ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกผ่านทาง Email Address กันนะคะ โดยขั้นตอนแรกให้เราทำการกรอกข้อมูล ชื่อนามสกุลของเราลงไปค่ะ ตามด้วย Email Address นะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ ในส่วนของรหัสผ่านให้เราตั้งรหัสผ่านที่เราสามารถจำได้นะคะ ยืนยันรหัสผ่านค่ะ หลังจากนั้น ให้เราทำการกรอกรหัสภาพ ในส่วนของรหัสภาพ หากเรามองรหัสภาพไม่ชัดเจน ให้เรากดเปลี่ยนภาพใหม่ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้รหัสภาพใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำรหัสภาพที่ได้กรอกลงในช่องสี่เหลี่ยม หลังจากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกค่ะ เปลี่ยนรหัสภาพใหม่นะคะ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าต่างให้เรากรอกรหัสยืนยันอีเมล ให้เรากลับไปที่อีเมล address ที่เราทำการสมัครสมาชิก แล้วไปที่กล่องข้อความ เราจะเจอจดหมายตอบรับจากทาง Manymaket ให้เราทำการคลิกเข้าไป เราจะเจอรหัสยืนยัน 5 หลัก หลังจากนั้น ให้เรากดยืนยันการสมัครสมาชิกที่อยู่ด้านล่าง ระบบจะกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ Manymaket อีกครั้ง พร้อมกับรหัสยืนยัน ให้เราทำการกดยืนยันอีกครั้งค่ะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพให้เรารู้ว่าบัญชีของท่านได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการสมัครสมาชิกกับทางเว็บไซต์ manymaket.com ไม่ยากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ